เอาละครับ วันนี้เราเข้าแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ YouTube มาแล้วครับ YouTube เราจะมาไลฟ์สด YouTube นะครับ มาแพลตฟอร์ม YouTube แล้วครับ จะแชร์ขึ้นจอดีไหมเนี่ยฮะ เอ หรือจะไป Twitter ดีวะ จะไปให้หมดเลยตอนเนี้ย
หนักเลยทวิตเตอร์
อืม
แพลตฟอร์มอะไรอีกเอาไม่หมด
สวัสดีท่านผู้ชมใน YouTube นะครับ ตอนนี้
ต้องไปฝันดี
ศูนย์คน
ก็ชอบด่า เดี๋ยวสักวันจะไปไอจี
YouTube นะครับ YouTube <coughs> วันนี้เรามีพระสมเด็จวัดปากน้ำ มีพระ หลวงพ่อ หลวงพ่อเจิมนะครับ <coughs> วัดหอยลาก หนึ่งวันนะครับ ตอมที่แขน
วันนี้
หนึ่งวันนี่นะ อืม เอา แล้วก็บินไป เอ้า เดี๋ยวนี้ไม่มีคนดู ไลฟ์สด YouTube แล้วเหรอ
เนาะ
ไม่มีคนเลย
มันไม่มีใครดูแล้ว
ส่วนมากจะเป็นพวก
เหรอ
เออเขาไปดู TikTok
เอ้ย
ดู TikTok ดูเฟซ
ตายแล้วยูทูบ
อืม อืม แมงวันยังตอมเลย เอาไลฟ์สดเอา เอาอะไร
ที่เขาไป กินข้าวข้างนอกหรือเปล่า อ๋อค่ะ อืม ห่วงข้าวเหรอ เผาเธอ กินนมนะกินนม กินนมด้วย
โอ้สาขาสี่คนทักเพียบเลย เอาแล้วไม่มีคนสักคนเลย เก็บของเก็บของ คงจื้อ
ไลฟ์ TikTok อีกรอบนึง
ทำไมไม่มีคน
เข้าไปใหม่ ให้มัน run อีกรอบนึง
จะกลับบ้านเลย โอ้